ชีวิตติดครัววันนี้มาแจกสูตรเมนูสำหรับมื้อง่ายๆ อย่างกะเพราหนวดปลาหมึกค่ะ ที่ผัดกันอย่างเผ็ดร้อนเข้มข้นถึงใจมาก ทำทานกี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ แล้วสูตรเจ๊เนี่ยบอกได้เลยว่าหนวดปลาหมึกกรุบกรอบกำลังดีเลยค่ะ ยังไงก็ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ๊ แล้วมาลงมือทำกันได้เลยนะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็นำกระเทียมที่ได้ปอกเปลือกแล้วใส่ลงไป แล้วโขลกให้แหลกพอหยาบค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแดงใส่ลงไป แล้วโขลกให้หยาบแบบพอมีเนื้อพริกอยู่บ้างนะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็นำใบกะเพรามาเด็ดในส่วนของใบ แล้วก็ยอดอ่อนค่ะ ประโยชน์ของใบกะเพราเป็นยาขับลมแก้ปวดท้อง ท้องเสีย และแก้อาการคลื่นไส้ เมื่อเด็ดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็นำหนวดปลาหมึกมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ เจเลือกใช้เป็นหนวดหมึกยักษ์เพื่อที่จะได้ความชิ้นใหญ่แบบเต็มคำเลย เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็เตรียมไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาลวกวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ตั้งหม้อเปิดไฟกลาง แล้วเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดสักหน่อยก็ใส่เกลือป่นตามลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหนวดปลาหมึก ลวกให้หมึกมีความกรอบและสุกกันสักหน่อย ไม่ต้องลวกนานมากนะคะ เดี๋ยวหมึกจะเหนียวได้ เมื่อเสร็จแล้วก็ตักขึ้น แล้วนำไปพักในน้ำแข็งให้หมึกมีความกรอบสักหน่อยค่ะ ต่อไปก็มาขั้นตอนการทำกะเพราหนวดปลาหมึกกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลาง แล้วเทน้ำมันลงไป จนเมื่อน้ำมันเริ่มเดือดก็ใส่พริกและกระเทียมที่เราได้โขลกเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้พริกและกระเทียมส่งกลิ่นหอมกันสักหน่อย เมื่อผัดจนกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีก็ใส่หนวดหมึกลงไปค่ะ ผัดให้เข้าเนื้อกันสักหน่อย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ จากนั้นก็ผัดให้วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ จะเห็นได้ว่าแทบไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มเลย เพราะตัวหมึกจะคายน้ำออกมาเองค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราที่เราได้เด็ดเตรียมไว้ลงไป แล้วผัดให้ใบกะเพราสลดตัวกันสักหน่อย ใครที่ชอบทานใบกะเพราเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มกันได้อีกนะคะ เมื่อผัดเสร็จแล้วก็ปิดไฟ แล้วยกออกจากเตา ตักเสิร์ฟใส่ภาชนะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือเสิร์ฟกันแบบร้อนๆ มีควันแบบนี้เลยค่ะ ราดด้วยน้ำปลาพริกสักหน่อย หรือจะเพิ่มไข่ดาวสักฟองก็เลิศเลยล่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยเพิ่มอีกมื้อแล้วค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ